ฟ้าบารมีและน้องออยตีชดา และขอเสียงกรี๊ดให้กับแฟนเจ้าภาพวันนี้ น้องนุกฤษฎาบารมีและน้องแพรวขวัญกมล โอ้โห ขอบพระคุณครับติดตามมาด้วยพระเอกมากด้วยความสามารถลุงโจ้เสียงเพชรและน้องกิฟอุ้มบุญ ติดตามมาด้วยพระเอกสตังค์เด่นรักดาราพรและคุณอมแอมชยาภา ดาวร้ายห้ายอยอดยุทธอยู่ยั่งยืนและน้องกติกคาทิสา ติดตามมาด้วยน้องพีศักดินาบารมีและน้องตองอาลิตา นี่นะครับคือเท่าแก่นะครับและซอจากบริษัทเหนือเนตรนะท่านผู้ชม และติดตามมาด้วยดาวร้ายตกล่องว่องสันไล และคุณสีฟ้าบารมี ขอบพระคุณครับ โยนโยนชนะชัยดาวร้ายเอวหวานคุณออนุมาบารมีและน้องอาเธอร์ ละเมอรักครับ และติดตามมาด้วยน้องเวียอัศวิน และน้องเฟิร์สเพชรนาทีอมน้องโฟกครับและคุณ รัศมีบารมี ขอบพระคุณครับ ติดตามมาด้วย พระเอกเนื้อหอมเจมส์จอมพลน้องไทยบารมีและน้องยิวลูกแม่หญิงเฮ้ยอย่าแย่งกันเฮ้ย
วันนี้เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตจริงๆครับ
น้อง โฟเหนือฟ้าน้องเฟิร์สเพชรนาทีและน้องจิมมี่บารมี และติดตามมาด้วยฟ้าใหม่บารมีและคู่จิ้นของเขาน้องบิวทิติรัตน์ นางร้ายแสกสุดติ่งน้องหญิงปริชาติและลุงศรีดาบารมี พบกับดาวตลกประจำทีมงานน้องมอสบารมีและน้องเติ้ล โนออนสวัสดีครับ อันเนี้ย ตบรางวัลหรือว่าค่าตัว รางวัลนะ อ้าวขอเสียงประมือให้กับคุณพ่อสอนรักพี่กิ๊กแล้วก็คุณนุ่นเนตรชนกด้วยครับขอบพระคุณครับ
กลับขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตครับคุณอนิสาพันรอดหรือน้องนุ่นเนตรชนกเพชร